สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฮักบ้านนา Channel นะคะ วันนี้แม่กิฟก็จะมาทำข้าวมันไก่นะคะเพื่อนๆ เตรียมน้ำใส่หม้อนะคะ ประมาณสามลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็แม่กิฟก็จะใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็ตามด้วยขิง แล้วก็ใบเตยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่มีในบ้านเลยนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยผงน้ำซุปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ของรสดีนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ แม่กิฟก็จะใส่ไปสี่ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนหน่อยนึงนะคะ ให้น้ำตาลและเครื่องปรุงทำการละลายกันดีนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยผักกาดขาวนะคะ แม่กิฟก็จะใส่ไปหนึ่งหัวเล็กนะคะ เพื่อให้น้ำซุปมีความหวานกลมกล่อมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีหัวไชเท้า มีแครอทหรือว่าฟักเขียวนะคะ ก็สามารถใส่แทนได้เลยนะคะ เป็นผักที่มีรสหวานก็จะทำให้น้ำซุปหวานอร่อยค่ะ พอใส่ส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วนะคะ แม่กิฟก็จะตามด้วยเนื้อไก่นะคะ วันนี้เนื้อไก่ที่ใช้ก็จะเป็นส่วนของน่องแล้วก็สะโพกนะคะ ก็ผ่าแยกออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็นำใส่หม้อได้เลยนะคะ พอใส่เนื้อไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้เวลาต้มน้ำซุปอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อไก่เปื่อยนะคะแล้วก็หมั่นช้อนฟองออกด้วยนะคะ น้ำซุปของเราก็จะได้ใสนะคะ ไม่ขุ่นนะคะ แล้วก็ทำการคนนิดนึงนะคะ เนื้อไก่จะได้สุกทั่วกันนะคะ อ่า โอเค ระหว่างที่รอน้ำซุปและเนื้อไก่สุกได้ที่นะคะ เราก็จะมาทำน้ำมันไก่นะคะ เพื่อเอาไปใส่ตอนหุงข้าวนะคะ เปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนเนาะ แม่กิฟก็จะใส่หนังไก่ลงไปนะคะ อันนี้หนังไก่ก็ที่ติดกับสะโพกนะคะ ก็เลาะด้านข้างออกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็ไม่ต้องรอให้ กระทะเดือดนะคะ ก็ใส่หนังไก่ลงไปเลย กระทะเดือดแล้วนะคะ ก็เริ่มคนหน่อยนึงนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นน้ำมันก็จะไม่ค่อยออก แล้วก็หนังไก่ก็จะไหม้ได้นะคะ นี่ เริ่มเหลืองนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่ขิงที่หั่นเป็นท่อนเป็นแว่นลงไปนะคะ เอาผัดด้วยกันนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ นี่ กระเทียมประมาณสี่ห้าค่ะ นี่ เอามาผัดด้วยกันก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ผัดขิงกับกระเทียมกับน้ำมันไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอถึงขั้นตอนหุงข้าวนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใช้ข้าวอยู่ สี่ถ้วยซุปแบบนี้นะคะ ถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะขอนำไปล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วค่อยมาหุงกันค่ะ ล้างข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่น้ำมันไก่ลงไปนะคะ จะใส่ทั้งหนังไก่ลงไปเลยนะคะ เพื่อความ มัน ของข้าวนะคะ แล้วก็ความหอมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันไก่ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ไปหมดเลย แล้วก็เติมน้ำซุปนะคะ ให้เลยหน้าข้าวมาประมาณหนึ่งข้อนิ้วชี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวัดของแม่กิ๊ฟนะคะ ก็จะวัดก่อนที่เราจะใส่น้ำซุปลงไปนะคะ แล้วก็กะเอาว่าเมื่อกี้เราวัดถึงประมาณไหนนะคะ กิ๊ฟก็ใส่ไปทั้งหมดสิบกระบวยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คนข้าวอยู่หน่อยนึงนะคะ เพื่อให้น้ำมันแล้วก็น้ำซุปนะคะเข้ากันดีนะคะ แล้วก็หุงข้าวตามปกติเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะก็จะเตรียมทำน้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขิงนะคะ ก็จะซอยบางๆนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆถี่ๆอีกนิดนึงนะคะ ซอยเสร็จก็นำใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยพริกสดนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพริกขี้หนูหรือว่าพริกแดงจินดาพริกชี้ฟ้าก็ใช้ได้เลยนะคะ ที่บ้านมีแต่พริกกะเหรี่ยงนะคะ ก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ ซอยเสร็จก็นำใส่ถ้วยที่ใส่ขิงไว้เมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็เตรียมปั่นน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ก็จะใช้กระเทียมหนึ่งกำมือกับอีกหนึ่งหยิบมือนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งนะคะแม่กิ๊ฟก็จะใช้พริกแห้งอยู่หนึ่งกำมือกับอีกหนึ่งหยิบมือเหมือนกันนะคะ พอดีว่าพริกสดไม่มีนะคะ ก็เลยใช้พริกแห้งแทนนะคะ ตามด้วยขิงหนึ่งหัวนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ซอยไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ บีบใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือเต้าเจี้ยวนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่ไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็เติมน้ำซุปลงไปค่ะ แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เทใส่ถ้วยได้เลยค่ะ แล้วก็เติมพริกกับกระเทียมที่เราซอยไว้ลงไปนะคะ ก็คนให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ขอเติมมะนาวหนึ่งกีบนะคะเพื่อนๆ ถ้ามะนาวลูกเล็กก็ให้เติมสองกีบนะคะ ก็จะพอดีเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะที่เราตุ๋นไว้ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ นุ่มเปื่อยกำลังดีนะคะ เราก็นำใส่กระซอนพักไว้ก่อนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำ ส่วนน้ำซุปนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะต้มต่อ จะเติมข่าไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพื่อความหอมแล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมขึ้นนะคะ ต้มไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ นี่น้ำซุปเรียบร้อยก็มาดูที่ข้าวมันกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ของแม่กิ๊ฟนะคะ ร่วนกำลังดี ถ้าเพื่อนๆอยากได้สีเข้มสวยก็แนะนำให้เติมน้ำมันหอยไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สีก็จะเข้มสวยและมีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น แม่กิ๊ฟลองทำรอบสองแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะมาแล่เนื้อไก่กันเลยนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสะโพกเนาะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยก็นำมาโปะข้าวมันของเราได้เลยค่ะ ก็จัดจานให้สวยงามตามชอบนะคะ กินพร้อมน้ำจิ้มน้ำซุปนะคะเพื่อนๆ พร้อมรับประทานได้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นข้าวมันไก่สูตรของแม่กิ๊ฟเองนะคะ เน้นวัตถุดิบที่มีในบ้านก่อนนะคะ มีอะไรก็ใช้อันนั้นนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่กิ๊ฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้แม่กิ๊ฟด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย